สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ดีกว่าในเดือนมิถุนายนว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ Three of Swords เข้ามาไพ่สามดาบจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอามือกุมไว้ที่หัวใจที่ถูกทำร้ายอ่ะนะครับแต่เขาเองเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเห็นหัวใจตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับหัวใจของเราเนี่ยเรากลัวว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วกลัวจะถูกทำร้ายอีกใครหลายคนเป็นแบบนั้นหรือกลัวว่าจะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งหรือรักเขาเนี่ยเหมือนกับเรากลัวว่าเขาจะทำร้ายเรากับทำให้เจ็บปวดอีกเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในความรักที่มันเป็นรักสามเศร้าสามดาบนะครับหรือถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายมาหลายครั้งแล้วทำให้เจ็บปวดเสียใจมาตั้งกี่ครั้งแล้วเรารู้สึกเหมือนกับไม่แน่ใจที่จะเอาหัวใจตรงนี้ดวงใจของเราเนี่ยไปให้เขาอีกกลัวว่าจะเขาจะเอาดาบมาปักเหมือนกับที่เคยทำแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าให้โอกาสคนที่เรารักเนี่ยไม่ถึงสามครั้งก็ควรจะให้โอกาสเขาก่อนนะไม่ใช่ว่าฟังคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจเลิกหรือว่าตัดสินใจที่จะพอแล้วเจ็บครั้งเดียวแล้วเลิกเลยแต่ไพ่ถ้าเกิดใครอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้าครั้งเดียวก็เกินจะพออันนี้แนะนำแบบนั้นเพราะฉะนั้น Three of Swords ใบนี้บอกว่ามันคือความเจ็บปวด ความเสียใจของใครหลายคนหนึ่งที่ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยรู้ว่าเราเจ็บนะเราเสียใจนะที่อะไรที่เป็นครอบครัวกันนะครับที่เคยดูแลที่เคยใส่ใจที่เคยอบอุ่นที่เคยรักเขาเหมือนกับอยากจะเป็นพ่อแม่ลูกเห็นไหมครับเป็นไพ่ของสิบถ้วยคือถ้วยของความสุขความสมบูรณ์แบบเราคิดว่าความรักของเราสองคนมันคือความรักที่เป็นครอบครัวความรักที่สมบูรณ์แบบความรักที่เข้าใจกันอบอุ่นวางแผนอนาคตที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวใครหลายคนอาจจะแต่งงานกันหรือมีลูกกับเขาแล้วด้วยซ้ำ นะครับแต่กลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาคาดฝันเอาไว้สิ่งที่เขาคิดว่าความรักมันคือความอบอุ่นความสุข ความรักที่มันสมบูรณ์แบบเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบกลับกลายเป็นว่าอยู่ๆเขาก็ทำให้เราเจ็บอยู่ๆเขาก็ทำร้ายจิตใจเราอยู่ๆเขาเราเรามองเขาว่าเขาคือรักแท้มองว่าเป็นครอบครัวแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าสามดาบกลับกลายเป็นว่าถูกดาบเนี่ยมันทิ่มแทงหัวใจเราซะอย่างนั้นเนี่ย เราเลยคิดว่าความรักครั้งนี้เรากลัวว่ามันจะเป็นครอบครัวได้หรือเปล่าเรากลัวว่าเขาจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่า เราเลยกลายเหมือนกับกายที่เอาหัวใจของเราเนี่ยกลับคืนมาใครหลายคนอาจจะเหมือนกับดึงหัวใจของเรากลับคืนมานะครับอยู่สักทีได้ไหมแววตาที่เธอเคยใช้อยู่สักทีได้ไหมความรู้สึกที่เธอรักฉันบอกว่ารักกันแต่เธอทำร้ายหัวใจกันก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยดึงหัวใจของเรากลับคืนมาดึงหัวใจฉันคืนมานั่นเอง นะครับกลัวว่าจะเจ็บกลัวว่าจะถูกเขาทำร้ายนั่นแหละแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาพอเราเอาหัวใจคืนไปกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups กลับกลายเป็นว่าคนรักของชาวราศีกันย์กลับขี่ม้าขาวกลับใส่ชุดอัศวินมากลับกลายเป็นว่าเขาต้องการหัวใจคุณกลับกลายเป็นว่าขอโอกาสเพราะเห็นว่าถ้วยที่ใบนี้คือความรักความสุขโอกาสที่คุณเคยมอบไปกับเขาไปเพราะฉะนั้นอัศวินถือถ้วยบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเขารู้แหละว่าคุณเคยหวังดีเคยรักเคยเติมเต็มเคยมอบความสุขเคยมอบสิ่งที่มีค่าให้กับเขาเขาเลยขี่ม้านะครับใส่ชุดอัศวินมาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคุณ นะครับในวันที่เขาจะกำลังเสียคุณไปในวันที่คุณตัดสินใจที่จะเอาหัวใจเราคืนตัดสินใจที่จะเจ็บจนพอเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ย คิดถึงคุณในวันที่คุณเริ่มเจ็บละในวันที่คุณเริ่มไม่ไหวในวันที่คุณอยากจะได้หัวใจของเราคืนละเขากลับบอกว่ากลับมาเติมเต็มกลับมาขอโอกาสกลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คืออัศวินถือถ้วยเข้ามามันคือความรักที่เขาอยากจะกลับมาแบบนั้นก็จริงแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแค่ต้องการเรื่อยๆไม่ถึงเต็มที่ไม่ถึงกับว่าอยากจะกลับมาขอโทษเราหรือกลับมารักเราให้ดีมากขึ้นเหมือนกับที่เรารักเขานั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านคุณอาจจะรักใครสักคนหนึ่งมากอะแต่เขาอาจจะเหมือนกับรักคุณแบบรักบ้างบางทีก็รักมากบางทีก็ไม่มากบางทีก็รักแบบเรื่อยๆพอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Ten of Wands หรือสิบไม้เท้าไพ่ใบนี้คือภาพของคนคนหนึ่งที่เขาถือไม้เท้าไว้ในมือเห็นไหมครับแล้วเขากำลังแบกไม้เท้าพวกนี้ไปที่แห่งหนึ่งเพื่อจะคอยช่วยเหลือคนที่เขารักเพื่อเหมือนกับให้บ้านหลังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงให้มีความมั่นคงให้มีความสุขมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างชาวราศีกันย์ทำลงไปเนี่ยมันคือความรักที่คุณเนี่ยพยายามมาตลอดเลยเพื่อที่จะอยู่บ้านหลังเนี่ยพยายามมาตลอดเลยเพื่อเอาบ้านเนี่ยให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพยายามเอาปัญหาออกมาพยายามต่อสู้เพื่อบ้านหลังนั้นพยายามต่อสู้เพื่อกันและกันคุณอาจจะคิดแบบนั้นจนบางทีไพ่ขึ้นมาว่าสิบไม้เท้าเข้ามาสามดาบ แล้วก็สิบถ้วยถามว่าชาวราศีกันย์ยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าสิบถ้วยมันคือความรักสามดาบมันคือความรักความเจ็บปวดแต่ไพ่ขึ้นมาว่าสิบไม้เท้ามันคือความรู้สึกที่มันเหนื่อยหมดแรงที่ต้องต่อสู้หมดแรงที่ต้องเหมือนกับทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับแค่รู้สึกดีแค่มีความสุขแต่ก็ถึงขั้นแบบไม่ถึงขั้นแบบต้องการแบบขาดมันไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านรู้สึกว่ามันเจ็บนะที่เรารักใครสักคนหนึ่งมันเจ็บนะที่เหมือนกับเรายังรักใครสักคนหนึ่งอยู่แต่หมดแรงแล้วที่ต้องทรมานต่อไปมันหมดแรงแล้วที่ต้องต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งที่เขา ทำไปเท่าไหร่เขาก็ทำร้ายเรากลับคืนมา นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Cups หรือไพ่สามถ้วย นะครับไพ่สามถ้วยใบนี้คือภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาถือถ้วยไว้ในมือสองอันนะแล้วเขาเหมือนกับเอาน้ำที่อยู่ในถ้วยสองใบนี้เทลงไปในถ้วยใบเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความรู้สึกที่ชาวราศีกันย์เนี่ยคุณคงลองทุกวิถีทางแล้วในการพูดคุยกับเขาดีๆในการลองบอกถ้าเกิดใครไม่ไม่ได้พูดกับคนที่คุณรักนะ ไม่ได้ลองบอกเขาเนี่ยผมแนะนำว่าไพ่สามถ้วยใบนี้ว่าลองกลับไปคุยกับเขาดูลองเข้าไปพูดคุยกับเขาดูว่าเขาเนี่ยจะเข้าใจเราบ้างหรือเปล่าลองพูดให้มันเป็นรู้สึกเหมือนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้คือการปรับความเข้าใจการอธิบายเหตุผลการพูดคุยกับเขาดีๆก่อนที่เขาจะจากเราไปก่อนที่เขาจะทิ้งเราไปก่อนที่เขาจะนอกใจเราหรือมีคนอื่นหรือทำร้ายจิตใจเราเนี่ยเราลองไปไพ่สามถ้วย ลองเอาความเจ็บปวดลองพูดกับเขาว่าเราเจ็บนะว่าเราเสียใจนะที่เรามองว่าเขาเป็นครอบครัวเรา ที่เราวางแผนสร้างครอบครัวหรือเราแต่งงานกันหรือเรามองว่าความรักของเราสองคนมันคือความรักที่สมบูรณ์แบบอบอุ่นคู่ชีวิตแต่กลับกลายเป็นว่าไพ่สามถ้วยกลับกลายเป็นว่าเราพยายามทำแต่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่พอสักทีนึงจนบางทีไพ่ขึ้นมาว่าสามถ้วยหมายความว่าเราทำเต็มที่แล้วเราทำไปหมดทั้งใจแล้วเราลงใจไปหมดแล้วเทไปทั้งหัวใจเทไปทั้งความรู้สึก เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำลงไปเนี่ย มันโครงการที่อยากจะบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณอยากจะบอกคนรักว่าเราเจ็บเราเสียใจจนมันน้ำตาเนี่ยมันเทลงไปเต็มถ้วยไปหมดแล้วเต็มไปทั้งหัวใจหมดแล้วมันมากกว่าความสุขที่เรามีแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นใครหลายคนไพ่สามถ้วยตำแหน่งที่ห้า ใครรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าความสุขใครรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากกว่าการมีความสุขตอนนี้เนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะบอกเขาว่ามันเจ็บจริงๆนะกลับมารักกันดีกว่าหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็ตัดสินใจเดินออกมาดีกว่าถ้าเป็นความรักสามคนสามเศร้าหรือสามดาบ รักสามเศร้าอะไรแบบนี้ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ควีนถือเหรียญหรือว่าพระราชินีถือเหรียญเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงนะครับเป็นภาพของคนคนนึงที่ถือเหรียญไว้ในมือชาวราศีกันย์หลายท่านคุณก็คงเหมือนกับอยากจะทำให้ดีที่สุดแหละถามว่ายังรักเขาอยู่ไหมคุณยังคงรักเขาอยู่ คุณเป็นคนที่มั่นคงจริงจังกับความรักและต้องการความมั่นคงเพราะคุณเป็นชาวสีธาตุดินเป็นคนที่หนักแน่นเรื่องความรัก เวลาใครเนี่ยก็จะอดทนที่สุดเวลาใครก็จะรักมากที่สุด เวลาใครก็จะเห็นเขามีค่ามากที่สุดแล้วก็จะจะเป็นครอบครัวเขามากที่สุดพยายามเติมเต็มพยายามต่อสู้เหนื่อยแค่ไหนก็จะพยายามทำ นะครับร้องไห้เจ็บแค่ไหนก็พยายามเติมเต็มต่อไปพยายามทำให้คนรักของเรามีความสุขแต่สุดท้ายเวลาคุณที่ไม่รักเนี่ยเวลาคุณตัดสินใจที่เจ็บปวดเจ็บจนพอหรือว่าด้านชากับความรักเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับไพ่สามดาบ กลับกลายเป็นว่าหยุดสักทีได้ไหมแววตาที่เธอเคยใช้ขอใจฉันคืนอะไรเงี้ยขอหัวใจเราคืนมาได้หรือเปล่าขอความรักกลับคืนมาได้หรือเปล่าพอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่ายังไง อัศวินถือถ้วยกับ The Moon วันที่เรามีน้ำตาวันที่เราเจ็บปวดวันที่เราเสียใจเนี่ยมันคือไพ่ The Moon นะครับมันคือการแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนว่าวันที่เราเจ็บปวดวันที่เรามีน้ำตาเนี่ยเขาไปอยู่กับใคร ล้านนาทีที่มีวันเวลาที่ผ่านๆมากี่นาทีที่ผ่านกันมาเนี่ยเขาเป็นอัศวินถือถ้วยมาตลอดเขาก็แค่รู้สึกดีเขาก็แค่ชอบเขาก็แค่รักเราแต่มันก็ไม่มากพอที่จะเหมือนกับไม่ใส่ใจเรามากพอในตอนที่เราร้องไห้วันที่เราเจ็บปวดเขากลับไปอยู่คนอื่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิบไม้เท้า The Moon มันหมดเวลาแล้วที่ต้องทนมันหมดเวลาแล้วที่ต้องร้องไห้หมดเวลาที่ต้องเสียใจนั่นเองเพราะฉะนั้น The Moon ในที่นี้คือเหมือนกับใครหลายคนอาจรู้สึกเหมือนกับอยากจะไปอยู่ใน โลกแห่งเขาเรียกว่าอะไรแบบอยากให้เอาน้ำตาเนี่ยลบเลือนความเจ็บปวดให้หมดอยากจะอยู่ในแม่น้ำแห่งธาราลืมอ่ะอยากจะจมอยู่ในความเจ็บปวดจมอยู่ความเสียใจแล้วลบเลือนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปซะอยากจะจมน้ำแล้วเหมือนกับให้แม่น้ำมันเนี่ยเป็นแม่น้ำธาราลืมอ่ะที่เหมือนกับเราจมไปปุ๊บเนี่ยเราจะลืมเรื่องราวทุกอย่างในอดีตหมดเลย นะครับเราจะกลายเป็นคนใหม่ทันทีเพราะฉะนั้น The Moon ที่นี่คือเหมือนกับภาพแม่น้ำแห่งความความลบเลือนแม่น้ำแห่งความลืมใครสักคนหนึ่งลืมความเจ็บปวด ใครหลายคนอาจจะต้องการแบบนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันอาจจะเป็นน้ำตาเนี่ยที่คุณเสียไปมันคือตัวแทนของธาราลืมมันคือเป็นตัวแทนของความการลืมใครสักคนหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นร้องไห้ให้พอเจ็บปวดเสียใจให้พอสักวันหนึ่งคุณจะต้องลืมเขาได้สักวันหนึ่งคุณจะต้องรู้สึก หายเจ็บรู้สึกน้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกับธาราลืมอันนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย สำหรับชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยนี่การทำนายดวงชะตาเรื่องของเดือนมิถุนายนแล้วก็อนาคต คุณเนี่ยเวลาคุณตัดสินใจพอทีไรหรือคุณตัดสินใจร้องไห้เสียใจแล้วคุณเจ็บจนพอทีไรเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอเราขอใจเขาคืนเมื่อไหร่กลับกลายเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา กลับกลายเป็นว่าเขาเริ่มกลับมาคุยกับเราเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเริ่มกลับมาบอกว่ารักเราเริ่มกลับมาบอกว่าต้องการเราแต่ตอนที่เขาทิ้งเราไปตอนที่เขาจากเราไปเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมคิดดีๆล้านนาทีที่มีทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจเราทำไมเขาถึงไม่กลัวที่เราจะเราจะเสียไปทำไมไม่กลัวจะเสียเราไปแต่พอเราตัดสินใจเจ็บ พอเสียใจปุ๊บเนี่ยเขากลับกลายเป็นไพ่หนึ่งถ้วยกับควีนถือเหรียญอัศวินถือถ้วย กับหมดทั้งหมดของไพ่สามใบนี้กลับกลายเป็นว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยกลับกลายเป็นว่ารีบต้องการมาหาคุณต้องการให้คุณทำดีกับเขาเพราะควีนถือเหรียญคือภาพของผู้หญิงที่เขามองเห็นว่าคนคนนี้รักเขามากแค่ไหน หรือผู้ชายคนนี้รักเขาดูแลเขามั่นคงจริงจังกับเขามากแค่ไหนนั่นเองเขาเลยกลัวว่าจะเสียคุณไปก็เลยกลับมาคุยกลับมาติดต่อกลับมาพยายามรักษาให้คุณเนี่ยอยู่กับเขาต่อไปนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของการที่เขากลับมา กลับมาเพื่ออยากให้คุณอยู่กลับมาเพื่ออยากให้คุณรักเขาทำดีต่อเขาต่อไป นะครับเอาเหรียญให้เขาในต่อไปใครหลายคนอาจจะให้เงินดูแล support ช่วยเหลือใครหลายคนอาจจะให้ความจริงจังความมั่นคงรักเขามากดูแลสุขภาพดูแลทุกอย่างนะครับหรือใส่ใจเขาหรือรักเขามากที่สุดเลยเขาถึงต้องการให้คุณทำแบบนั้นต่อไปนั่นเอง ไพ่ใบตำแหน่งที่เก้านะครับ อันนี้คือไพ่การแนะนำหกเหรียญหรือว่า Six of Pentacles สำหรับใครหลายคนถ้าเกิดคนรักของคุณเขากลับมาแต่เป็นการกลับมาแบบอัศวินถือถ้วย แล้วก็หกเหรียญเนี่ยเป็นการกลับมาแต่กลับมาไม่ทั้งตัวกลับมาแบบครึ่งๆกลางๆกลับมาแค่คุยกลับมาแค่ติดต่อเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรจะกลับไปให้ความรู้สึกหรือว่าต้องการความรู้สึกแบบนั้นอีกเพราะเขากลับมาเขาแค่อยากต้องการความรู้สึกที่คุณเคยช่วยเหลือคุณเคย support เขาเห็นคุณค่าคุณแต่เขาไม่ได้รักคุณที่เต็มร้อยเขาไม่รักคุณที่หัวใจเขาไม่รักคุณที่เหมือนกับอยากจะรักษาอยากจะดูแลเราจริงๆเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูให้เนี่ยคนรักของชาวราศีกันย์จะกลับมานะครับกลับมาต้องการกลับมารักคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณแต่ว่าคุณเนี่ยเจ็บไปแล้วคุณร้องไห้ไปแล้ววันที่คุณมีน้ำตาวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขาไปอยู่กับใครนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หกเหรียญอัศวินถือถ้วยหนึ่งถ้วยเขามักจะเป็นคนดีนาทีสุดท้ายเขามักจะเป็นคนดีนาทีสุดท้ายเสมอเลย นะครับไพ่ใบสุดท้ายนะผมขึ้นมาว่า Six of Wands หรือไพ่หกไม้เท้าสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดเลิกกับใครเกินไปหกเดือนนะครับ หกเดือนเป็นต้นไปหรือสามเดือนเป็นต้นไปเลยสามเดือนมาเนี่ยและใครก็ตามอยู่ในเรื่องของรักสามเศร้าผมไพ่เห็นไพ่ขึ้นมาว่าหกไม้เท้า คือบทสรุปของความรักของชาวราศีกันย์ว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางต่อมีเกณฑ์พบเจอความรักใหม่ๆมีเกณฑ์ move on ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนั่นเองเพราะฉะนั้นหกเดือนเนี่ยคือหมายถึงเดือนหก นะครับมิถุนายนเดือนนี้แหละคือคำตอบเลยว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ใครหลายคนอาจจะไปต่อปุ๊บเนี่ยภายในหกเดือนก็จะพบเจอความรักที่เข้ามาใหม่ในการพูดคุยกันแบบเพื่อนคนเข้ามาจีบเอาความรู้สึกดีๆมาให้เราสำหรับคนโสดมีไพ่หนึ่งถ้วย อัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะครับรอคุณอยู่คุณอาจจะพบเจอความรักที่มีความสุขกว่า คุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับผ่านจุดที่เราต้องกลับไปจมทุกข์จมอยู่กับความช้ำจมอยู่กับรอยน้ำตาแล้วคุณผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วคุณผ่านจุดความเสียใจมาแล้วเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนเดือนนี้แหละเป็นเดือนแห่งการที่เริ่มต้นใหม่ของชาวราศีกันย์เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นความรักฟื้นฟูความสุขการมองหาความรักใหม่มีคนใหม่ๆเข้ามาจีบมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุยมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ติดต่อให้มาพูดคุยให้เริ่มต้นความสุขใหม่ๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเคยเจ็บปวดเคยเสียใจเคยร้องไห้เอาความว่ารักทุกอย่างที่คุณเคยเจ็บที่คุณเคยปวดที่คุณเคยเสียใจกับใครก็ตาม เอามาไว้กับ เริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมเอามาเริ่มต้นใหม่เอามามอบให้กับใครสักคนหนึ่งข้างหน้าที่เขาต้องการมันเห็นคุณค่ามันให้ดีกว่าเดิม ดีกว่านั่นเองนะครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์ดีกว่าว่าเขารู้สึกไงบ้างนะครับไพ่ขึ้นมาว่าไพ่ห้าดาบหรือ Five of Swords เขามองว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณคงเหมือนกับเขาเห็นว่าคุณเนี่ยอาจจะทำร้ายเขาก่อน หรือเขาอาจจะคิดว่าเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็มา จะไปจากคุณเมื่อไหร่ก็ไป เขาคิดว่าไพ่ห้าดาบทำร้ายคุณกี่ครั้งคุณก็ทนทำร้ายคุณกี่ครั้งคุณก็ยอม คุณไม่เคยสู้เขาเลย เพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเหมือนกับถือดาบในมือ คุณบอกว่าคุณจะไปจากเขาคุณบอกคุณจะเลิกกับเขา แต่คุณก็ทำใจไม่ได้ คุณก็ไปจากเขาไม่ได้สักทีนึงเขาเลยคิดว่าคุณเนี่ยไม่กล้าที่จะไปไหนจากเขาหรอก เขาเลยคิดว่าเขาทำร้ายคุณกี่ครั้งก็ได้ เขาคิดว่าเขาทำอะไรคุณก็ได้ นะครับ ประมาณนั้นคุณยังทนประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านี่คือไพ่ของความรักของชาวราศีกันย์ที่ตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยพยายามทำเพื่อเขามาตลอด รักเขามาโดยตลอด ดูแลเขาด้วยดีมาตลอด หลายๆท่านอาจจะเปย์เงิน หลายท่านอาจจะดูแลด้วยการเงินช่วยเหลือเขา support เขา แต่เจ็ดไม้เท้าที่นี่คือเหมือนกับอะไร คนคนนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเขาถึงจะมาหาคุณ มีปัญหาเขาถึงวิ่งมาหาคุณ แต่เกิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาจะปล่อยคุณเนี่ยต่อสู้อยู่คนเดียว เจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าหนึ่งดาบ หรือ Eight of Swords มันคือความรักที่ชาวราศีกันย์หลายท่านผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเลิกไปเกินหนึ่งปีเนี่ยคนคนนี้ไม่กลับมาแล้วนะ เลิกกันไปเกินหกเดือนก็ไม่กลับมาแล้วนะ เพราะไพ่หนึ่งดาบหมายความว่ายังไง เขามีปัญหาเขามีความสุข เขามีความรักใหม่ เขามีการเริ่มต้นความสุขใหม่ๆ เจอความรักใหม่ที่ดีกว่า เขาอาจจะไปได้ดีแล้ว เมื่อคนมีความสุข เมื่อคนเจอความรักที่ดีๆเข้ามา เราขอหัวใจของเราคืนมาเถอะ เราดึงหัวใจของเรากลับมาเถอะ เราดึงความรัก ดึงความรู้สึก ดึงความรักที่เราเคยให้กับเขาไปทั้งหมดเนี่ย กลับมาเถอะ และมอบกับความรักกับใครที่เหมือนกับไพ่หนึ่งถ้วยอะ เริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม ดีกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้าย ไพ่เดท คนรักของคุณตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนไปแล้ว เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรักอีกต่อไป คุณอาจจะไม่รู้จักเขาอีกต่อไปแล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่ใส่หน้ากาก เขาอาจจะเลิกจากคุณไปแล้ว เขาอาจจะตายจากคุณไปแล้ว หรือเขาอาจจะหายจากชีวิตของคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่เดทเข้ามา เขาอาจจะหายจากคุณไป คุณอาจจะไม่รู้จักเขาเลยก็ได้ตอนนี้ว่าเขาคือใคร นะครับ เพราะวันนี้เขาอาจจะเป็นคนอื่น วันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป วันนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนเดิม ที่เขาเคยบอกว่ารักกัน ที่เขาเคยบอกว่าเขาเคยรู้สึกดีกัน เขาเคยบอกว่าอยากเป็นครอบครัว อยากแต่งงาน เคยเป็นไพ่สิบถ้วยกันมาก่อน เคยมีความสุขร่วมกัน เคยมีความรักที่บริสุทธิ์ เคยเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ เคยมีความเข้าใจอบอุ่น ดูแลกัน แต่วันนี้ไพ่เดท วันนี้เขาเป็นใครก็ไม่รู้ ที่เราไม่รู้จักเขาอีกต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนว่า follow the white rabbit นะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดรู้ว่าอะไรมันคือความสุข อะไรคือสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย เราคงทำตามสิ่งที่มันดีกว่า ถ้าคุณรู้ว่าความรักครั้งนี้มันคือความเจ็บปวด ความเสียใจ และรู้ว่ามันไม่ดีแล้วเนี่ย ต่อให้เรารักกันมากแค่ไหนก็ตาม นะครับ สุดท้ายตามความรักที่มีความสุขต่อไปเถอะ มองหาความสุข มองหาความรักดีๆ มองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ดีกว่าอยู่กับความรักที่เราเชื่อมาตลอดว่ามันคือรักแท้ มันคือครอบครัว แต่สุดท้ายเราไม่รู้จักเขาเลย แต่สุดท้ายเราไม่รู้จักกันเลย แต่สุดท้ายเราไม่ได้ เราเหมือนกับไพ่เดทอะ สุดท้ายมันก็ทิ้งกันไป สุดท้ายก็จากกันไป แบบนั้นนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ